สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่องเกษตรอินทรีย์ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้าวนะคะ ฝั่งอันนี้นะคะ พื้นที่ 17 ไร่นะคะ ห่างหายกันไปหลายวันแล้วไม่ได้พาดู ข้าวเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ พอดียุ่งๆนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ ค่ะ เดินลัดสวนหลังบ้านมานะคะ วันนี้วันที่ 29 นะคะ เดือนตุลา 2564 ค่ะ ข้าวนะคะ 18 วันค่ะวันนี้ นะที่เห็นเนี่ยค่ะ วิทน้ำใส่ไว้นะ ข้าวต้องการน้ำนะคะ แต่ว่ามันเกิดอาการงันค่ะ เพราะเราเมื่อวันที่ 23 นะคะ 23 ตอนนั้นข้าวอายุ 12 วันเราฉีดยา หญ้าไปนะคะ ยาฆ่าหญ้าไป แต่เราไม่ได้ฉีดคุมค่ะ เราต้องฉีดยาฆ่าหญ้าเพราะเราต้องการกำจัดป้องหินนะคะ เรากลัวป้องหินขึ้น เมื่อป้องหินขึ้นแล้วมันจะ เป็นอะไรที่ลุกลามแล้วก็กินข้าวของเราอะค่ะข้าวเราก็จะไม่ได้ผลผลิตอะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพา ชมสวนไปด้วยนะคะ อันนี้หน้าฝนก็จะร่มรื่นหน่อย เนี่ยค่ะ สวนนะคะ บ้านอยู่นู่นอยู่ในป่านะคะ บ้านอยู่นู่น พ่อกับแม่เป็นคนชอบปลูกต้นไม้นะคะ อันนี้เป็นผักน้ำค่ะ มะพร้าวนี่จะปลูกแซมเรื่อยๆ ก็ได้จากมะพร้าวนี่ หลายตังอยู่นะ ลูกหนึ่งตอนนี้มะพร้าวราคาดี นี่ค่ะ ปลูกกระเจี๊ยบนิดหน่อย แต่ปลูกมะพร้าวคือข้อเสียค่ะ พื้นที่มันไม่สามารถที่จะปลูกพืชอะไรได้รากเต็มค่ะ ถ้าจะปลูกพืชอะไรไม้ยืนต้นไม้อะไรที่จะกินนี่ก็คือต้อง เหมือนว่าต้องวางแผนกัน โอ้ยถั่วพูลืมเก็บ ถั่วพูไม่ได้ดูเลย โอ้ยตั้งสาม นี่ใหญ่หมดแล้ว โอ้ เดี๋ยวจะห่างหายไปซะนาน โอ้ยไม่ได้เก็บ พาดูข้าวก็พาดูลัดเลาะดู อย่างอื่นไปด้วย โอ้ยแก่หมดแล้วเสียดายจัง นี่กระเจี๊ยบ กินให้ดูเลยดีกว่า ฝนตกไม่เป็นไร อันนี้ถั่วพูนะ บ้าใบ กินให้ดูเลยดีฝ่า เอาหัวทิ้งไหน ตกลงพามาดูข้าวหรือพากิน <laughs> เป็นคลิปพามาดูข้าวนะ เจอกระเจี๊ยบอีกแล้วของโปรด มันอยู่ข้างท้องนา เหมือนจะมีหนอนเจาะเลย อร่อยมาก กรอบ ถั่วฝักยาว พอเก็บได้อยู่นะถั่วฝักยาว กินให้ดูเลย พาดูข้าว อันนี้แตงกวา ค่ะ เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวถ้า ทางตรงนู้นไปได้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูปลายนากันนะคะ ปลายนาที่ เมื่อก่อนเราทำคลิปคือว่าเคย ที่ว่าฝนตกพื้นที่ต่ำแล้วน้ำท่วมเกือบท่วมเราต้องวิทน้ำขอดตลอด เดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน แต่ไม่ใช่วันนี้นะ